อีกหนึ่งยิมโนด่างสวยๆ วันนี้นกขอแนะนำยิมโนโคลนนี้เลยค่ะ ยิมโนด่าง Godji ก่อนที่จะไปรับชมความสวยและเรื่องราวที่น่าสนใจของยิมโนโคลนนี้ นกฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ความเป็นเอกลักษณ์และก็ความสวยของยิมโนโคลนนี้ก็คือ เขาจะมีผิวยับยับแบบที่ทุกคนเห็นนะคะ มีลายด่างสีชมพูม่วงแซม สลับกับเขียวเข้ม สำหรับต้นนี้หน่อจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่มีหน่อเนี่ยเราจะเห็นความด่างที่ชัดเจนกว่านี้ หรือผิวที่ยับกว่านี้นะคะ เป็นยิมโนผิวยับที่มีความด่างกระจายกระจายอยู่เสมอบนต้นของเขานะคะ Godji ก็เป็นชื่อทางการค้าที่ผู้พัฒนาสายพันธุ์ตั้งให้ค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าเวลาที่มียิมโนโคลนใหม่ๆออกมาทำไมถึงต้องตั้งชื่อนะคะ ก็เพื่อที่ไม่ให้สับสน เวลาที่เราเรียก เวลาที่เราอยากจะสื่อถึงยิมโนโคลนนั้นๆ การตั้งชื่อยิมโนโคลนใหม่ๆ ก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็น เวลาซื้อเวลาขายก็จะได้สะดวกทั้งคนซื้อและก็คนขายด้วยค่ะ นี่เป็นยิมโน Godji ที่อยู่บนตอกราฟนะคะ โดยธรรมชาติแล้วเป็นโคลนที่ให้หน่อได้ง่ายนะคะ หลายๆคนก็ถามนกมาเยอะว่ายิมโนโคลนไหนบ้างที่ให้หน่อง่ายนะคะ คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับโคลนนั้นๆนะคะ ส่วนตัวนกคิดว่ายิมโน Godji ก็เป็นอีกยิมโนหนึ่งที่ให้หน่อได้ง่ายนะคะ ถ้าเราอยากจะขยายพันธุ์ อยากทำจำนวน เราก็สามารถเด็ดหน่อที่ออกมาแบบนี้นะคะ นำไปชำ หรือบางส่วนสามารถนำไปกราฟได้นะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนให้เร็วยิ่งขึ้น การกราฟหรือการชำจะทำให้เราได้ความด่างที่คล้ายคลึงกับต้นแม่มากที่สุดค่ะ การเลี้ยงดูถ้าเป็นไม้กราฟแบบนี้นะคะ รดน้ำ สองถึงสาม วันครั้ง แดดควรจะเป็นแดดพรางแสง ผิวจะได้สวยๆค่ะ ปุ๋ยให้เป็นปุ๋ยละลายช้าทุก สามถึงสี่ เดือนค่ะ ส่วนการเปลี่ยนดินไม้กราฟแบบนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนดินได้ตั้งแต่ สิบ เดือนจนถึง หนึ่ง ปีครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้คือถ้าเป็นตอสามเหลี่ยมแบบนี้หรือว่าตอแก้วมังกรค่ะ มาดูวิธีการเลือกหน่อชำให้ได้ผลดี วันนี้นกก็จะมาขอแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวของนกเองนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าเราจะเลือกหน่อมาชำ ก็ควรที่จะเลือกหน่อที่ใหญ่สักหน่อยนะคะ เพื่อที่เวลาชำเนี่ยรากจะมาง่ายค่ะ ถ้าหน่อเล็กเกินไปกว่ารากเขาจะงอกจะทำให้หน่อฝ่อไปเสียก่อนนะคะ ส่วนตัวนกชอบเลือกหน่อที่ใหญ่ไว้ก่อนค่ะ ขนาด สอง เซนเนี่ยกำลังดีนะคะ รากมาง่ายค่ะ ถามว่าขนาดเล็กกว่านี้ได้ไหม ได้เช่นกันค่ะ แต่ถ้าเราอยากให้ได้ผลดี ก็ควรที่จะเป็นหน่อที่ใหญ่ไว้ก่อนนะคะ ต่อมาการจะเลือกหน่อที่ชำแล้วได้ผลดีนะคะ เราควรที่จะเลือกหน่อที่มีสีเขียวเยอะสักหน่อยค่ะ โดยธรรมชาติแล้วยิมโนโคลนก๊อตจิก็จะมีสีเขียวเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการชำหน่อก็จะไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ ส่วนหน่อขนาดที่เหมาะสมกับการกราฟ ส่วนตัวนกเองนะคะ นกก็จะเลือกหน่อที่มีขนาดราวๆหนึ่งเซนครึ่งโดยประมาณค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเลือกหน่อส่วนตัวของนกเองนะคะ แต่ว่าสำหรับความสะดวกของแต่ละคนอาจจะเลือกหน่อที่ใหญ่กว่านี้หรือว่าเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ หน่อขนาดหนึ่งเซนครึ่งเป็นขนาดที่นกชอบเลือกที่จะนำมากราฟนะคะ สำหรับตอกราฟนกก็จะเลือกเป็นตอสามเหลี่ยมค่ะ เพราะว่าจะช่วยเร่งให้ยิมโนโตเร็ว ออกหน่อแล้วก็ออกดอกได้เร็วค่ะ สำหรับตอสามเหลี่ยมที่นกเลือกนะคะ ยิมโนในบางโคลนค่ะ ความด่างเนี่ยเขาจะยังไม่ชัดเจนตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ เราก็ต้องรอให้เขาโตสักหน่อยนะคะ ถึงจะเห็นความด่างที่ชัดเจนค่ะ อย่างเช่นยิมโน Godji นะคะ หน่อที่เด็ดมาเนี่ย สีของความด่างก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ อาจจะรอให้เติบโตสัก สามถึงสี่ เซน จะเริ่มชัดเจนในความด่างค่ะ แต่เชื่อว่าด่างทุกภูนะคะ สำหรับยิมโนโคลนก๊อตจิ ส่วนตัวนกนะคะ คิดว่าได้ความด่างเกือบทุกภูนะคะ ก็คือทุกหน่อที่ได้มาเนี่ยจะมีความด่างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับยิมโนด่างโคลนก๊อตจิ เป็นอีกหนึ่งโคลนที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ